สวัสดีครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ Kawasaki Thailand นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งบูธนะครับที่น่าสนใจในงาน Motor Expo 2020 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามีเปิดตัวอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราตามมาดูเลยครับ เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อตะกี้เลยนะครับ ก็เป็น Kawasaki Ninja นะครับ ZX-10RR นะครับ ที่เป็นโมเดลใหม่ปี 2020 นะครับ อยู่ทางด้านนี้นะฮะ ตรงนี้เปิดตัวแบบเป็น all new เลยก็ว่าได้นะครับ กับราคาที่เพิ่งเปิดตัวไป 1,208,000 บาทนะครับ เรามากับอีกหนึ่งโซนนะครับ ก็เป็น Z Series นะครับ ก็มีอีกหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ โมเดลนะครับ ทั้ง Z1000 Z900 นะครับ Z650 ที่จอดโชว์อยู่ในงานนะครับ มีทั้งสีใหม่ ทั้งสีน้ำเงิน สีเทานะครับ กับอีกหนึ่งรุ่นพี่จะบอกว่าเป็น Naked ที่แรงที่สุดในงานนี้เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตัว ZH2 นะฮะที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าเป็น Sport Naked ที่มีเครื่องยนต์ Supercharge นะครับ แล้วก็น่าขับมาก ๆ นะฮะ กับอีกหนึ่งโซนนะครับ ก็เป็นโซนของ ตัวรถมือ2นะครับที่ผ่านการตรวจสภาพจาก Kawasaki Thailand นะครับอยู่ทางด้านหลัง เดี๋ยวเราไปดูกันอีกฝั่งนะครับของบูธ Kawasaki เนี่ยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตามกันมาเลยครับ กับอีกหนึ่งส่วนนะครับของบูธ Kawasaki นะครับก็เป็นโซนของ Touring นะฮะหรือว่าถ้าเรารู้จักกันเนี่ยก็คือในส่วนของ Versys นะครับ Versys 650 นะครับ Versys 300 นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการเดินทาง การออกทริปไกลๆนะครับ บอกเลยว่าตรงนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะ อีกหนึ่งโซนนะครับสำหรับ Kawasaki นะครับถือว่าเป็น Product Line ที่น่าสนใจอีกหนึ่ง Product เลยก็ได้สำหรับตัวจักรยาน Kawasaki นะครับหรือเรียกง่ายๆตัวนี้สำหรับเป็น road bike นะครับหรือเสือหมอบ มีการตกแต่งทำเฟรมมานี่ได้สวยงามนะครับ คันนี้เนี่ยเปิดตัวมาอยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่าบาท บอกเลยว่ามีดีแน่นอนนะครับ ทั้งตัวเกียร์ Dura-Ace นะครับเป็น Di2 นะครับเป็นไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นเกียร์บลูทูธนะครับการปรับเปลี่ยนเกียร์แค่ปลายนิ้วนะฮะและรวมไปถึงล้อต่างๆนะครับตัวเบาะทุกอย่างเป็น full carbon หมดค่อนข้างที่จะให้น้ำหนักเบา ถ้าจากการคาดเดาแล้วเนี่ย7โลกว่าเนี่ยมีให้เห็นแน่นะครับสำหรับตัวเสือหมอบนะครับหรือ road bike คันนี้นะฮะเรามาต่อกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับจักรยานนะฮะอันนี้ก็อยู่ในส่วนของ EMTB นะครับหรือ Electric Mountain Bike นะครับเป็นจักรยานแนววิบากนะครับที่ผสมผสานตัวไฟฟ้าเนี่ยลงไปด้วยเพื่อที่จะช่วยในการกำลังวัตต์ในการปั่นนะครับก็บอกเลยว่าเป็น Product ที่น่าสนใจกันอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับใครที่เป็นสายปั่นนะครับทั้ง road bike นะครับเสือหมอบแล้วก็ตัวเสือภูเขาตัวนี้นะครับ เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับ สายคลาสสิกนะครับทาง Kawasaki เนี่ยเปิดตัว Meguro K3 นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์สุดคลาสสิกนะครับที่มีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวนะครับเส้นสายรวมไปถึงโลโก้ที่มีเรื่องราวต่างๆเนี่ยของตัว Kawasaki รุ่นก่อนๆนะครับดีไซน์ออกมาที่ได้ดูมีเรื่องราวจริงๆนะครับสำหรับใครที่ชอบสายคลาสสิกเนี่ยตัวนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Meguro K3 สำหรับใครที่อยากจะมาชมตัวจริงทั้งตัว ZX-10RR นะครับที่เปิดตัวไปนะครับตัว Meguro นะครับหรือจักรยานนะครับทั้ง Mountain Bike นะครับแล้วก็ตัวเสือหมอบที่งาน Motor Expo 2020 ที่ Impact เมืองทองธานีขอบคุณมากครับ